พร้อมแล้วลุย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT ในคลิปนี้เราจะมาแกะตัวอย่างของเป็นต่อ EP ที่ 12 กันครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละครับ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ตัวอย่างเริ่มต้นให้เรารู้ถึงความรู้สึกของพอใจที่เริ่มคิดถึงขั้นเทพขึ้นมาอีกแล้วล่ะครับ น่าจะสืบเนื่องจาก EP ที่ผ่านมา ที่พี่หมอนและพี่อู๊ดจุดประกายความคิดถึงที่มีต่อขั้นเทพของพอใจขึ้นมาล่ะครับ โดยการที่พี่หมอนพาพอใจไปทานร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านเดียวกันที่ขั้นเทพชอบพาพอใจไปที่นั่นล่ะครับ และพี่อู๊ดยังมาตอกย้ำถึงเรื่องของตัวเอง ทะเลาะกับพี่ลูกน้ำ เรื่องที่ทะเลาะกันก็ดันมาเหมือนเรื่องที่พอใจเคยทะเลาะกับขั้นเทพนั่นเองครับ ก็เลยทำให้เธอคิดถึงขั้นเทพขึ้นมาอีกแล้วล่ะครับ และผมเชื่อว่าความน้อยและคิดถึงของพอใจในครั้งนี้ น่าจะมีเรื่องอื่นมาผสมอยู่ใน EP นี้ด้วยครับ แล้วตัวอย่างทำให้เรารู้ว่าเจมิ้นตัวดีนี่แหละครับ อาสาจะคิดแผนที่จะทำให้พอใจนั้นลืมขั้นเทพให้ได้ ซึ่งเธอก็ปวารณาตัวเองว่าหากทำไม่ได้ก็ให้เรียกเธอว่าอีหมามิ้นเลยล่ะครับแหม่ดูมั่นใจตัวเองสูงนะเจมิ้นพลาดมากี่ครั้งแล้วเนี่ยเราอะตรงนี้เดาทางแผนของเจมิ้นนะครับ บ่อยครั้งที่ตัวละครของเป็นต่อมักจะนอยเรื่องนั้นเศร้าเรื่องนี้อยู่เรื่อย ส่วนใหญ่การแก้ปัญหาก็จะพาไปเที่ยว กินเหล้าเที่ยวบาร์โฮสอะไรประมาณนี้แหละครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ อาจจะไปเจอกับขั้นเทพตัวปลอมเข้า จะว่าเป็นตัวปลอมก็คงไม่ใช่ อาจจะเป็นคนหน้าเหมือน แล้วก็จ้างมาจีบพอใจ เพื่อให้พอใจลืมขั้นเทพนั่นเอง อันนี้เดาเอาไว้เฉยๆนะครับ ถ้ามาจริงก็ดีสิครับ แล้วตัวอย่างยังพาเรามาที่บางบาอีกฉากหนึ่งครับ ซึ่งพี่ยมกำลังบ่นอยู่กับพี่วอกว่า หากกฎหมายทำอะไรพวกมันไม่ได้ เราก็ต้องใช้สารเตี้ยจัดการพวกมัน อันนี้พี่วอกกับพี่ยมคงถูกใครหลอกเข้า หรือไม่ก็ไปเห็นว่ากำลังมีคนในร้านถูกหลอกนั่นเอง แต่เขาอาจจะมีอิทธิพลสูง จึงคิดว่ากฎหมายทำอะไรไม่ได้ แล้วตัวอย่างก็ตัดมาให้เราเห็นถึงพี่ยม พี่วอก พี่อู๊ดแต่งตัวสไตล์ร็อกเกอร์ ดูไปดูมาก็เหมือนกับชาวไซย่าในหนังการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลเลยนะครับ ยิ่งพี่อู๊ดนี่ทรงผมเนี่ยอย่างกับเบจิต้าเลยล่ะครับ <laughs> ตรงนี้เดาไม่ถูกเลยนะครับว่าทำไมต้องแต่งตัวสไตล์ร็อกเกอร์มา และพวกที่พี่ยมจะไปจัดการเนี่ยเป็นใครทำเรื่องอะไรผิดก็ไม่รู้ได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเต็มๆใน EP ที่ 12 กันนะครับ วันเสาร์นี้เจอกันครับผม แล้วเพื่อนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรกับตัวอย่างเป็นต่อใน EP นี้บ้างครับ รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิป กด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ